คนคนนั้นก็อยู่ที่ ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กรุงเทพนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะ เหนื่อยๆยังไงไม่รู้นะครับ มันแบบ แต่มันอยู่คนเดียวด้วย แล้วก็เหนื่อย แล้วก็ ล้านะครับ ล้ามาก ก็เลยอยากระบายความ รู้สึก บางอย่างนะครับ แล้วก็ อยากให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับ เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา วันคืนเหนื่อยล้า อ่อนแรงสิ้นหวัง ยังเดินบนเส้นทางสายชีวิต ถนนยัง มี เส้นทางไป ต่อ ไม่ท้อ ทนฝืนแรงเดินก้าวไป หลายๆคนที่ เป็นห่วงนะครับ ก็ เราเป็นภาระ ของตัวเราเองก็พอแล้ว นะครับ เอาเรื่องแค่นี้พอครับ เดี๋ยวหาว่าผมเรียกร้องความสนใจอีก ไม่เอาดีกว่า โอเคครับ ก็ นี่แหละครับเรื่องราวของผมที่ ผม ได้ทำคลิปในวันนี้นะครับ ก็ ก็ยังมีอีกเยอะครับ แต่ว่า สวัสดีครับ ผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปคลิปนี้ผมจะมา ร้องเพลงนะครับ ที่ผมแต่งเอง แต่งเพื่อให้กำลังใจตัวเองนะครับ แต่งไว้นานแล้วครับ นานก็ประมาณสามปีสี่ปี แล้วครับ เวลาเราคิดถึงบ้านนะครับ มันจะ มีอารมณ์ที่ว่า ไม่ใช่คิดถึงบ้าน เวลาที่เราท้อเรามีอารมณ์แบบว่า คิดถึงนู่น คิดถึงนี่ คิดถึงอันโน้นอันนี้ แต่หลักๆก็คือคิดถึงบ้านนะครับคิดถึงครอบ ครอบครัวนะครับคิดถึง แม่ แม่คิดถึง พูดง่ายทุกคนนะครับที่ ดูแลเลี้ยงเรามานะครับ คนคนนั้นก็อยู่ที่ ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กรุงเทพนะครับก็รู้สึกว่ามันจะ เหนื่อยๆยังไงไม่รู้นะครับมันแบบ แต่มันอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ ล้านะครับล้ามากๆ งานของตัวเองก็ เริ่มจะไปไม่สวยนะครับเพราะว่า สถานการณ์โควิดนะครับมัน ไม่ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็โครงการต่างๆนะครับมัน ก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจริงๆไม่ทั่วถึงนะครับ ก็รู้สึกท้ออยู่เหมือนกันนะครับมันก็ ผมคิดได้ ว่า เอออยากระบายความ รู้สึก บางอย่างนะครับ แล้วก็ อยากให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับเลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา วันคืนเหนื่อยล้า อ่อนแรงสิ้น หวัง ยำเดินบนเส้นทางสายชีวิต ถนนยัง มี เส้นทางไป ต่อ ไม่ท้อ ทนฝืนแรงเดินก้าวไป เหนื่อยใจอ่อนล้า กายมีพลัง ไว้ต่อเติมฝัน ในวันที่เหนื่อยล้า กำลังใจ ที่ส่งให้มา จากบ้านนา ถึงเมืองศรีไล เหนื่อยใจอ่อนล้า กายมีพลัง ไว้ต่อเติมฝัน ในวันที่เหนื่อยล้า กำลังใจ ที่ส่งให้มา จากบ้านนา ถึงเมืองศรีวิไล จากบ้านนา เป็นแรงใจ จากบ้านนา ถึงเมืองศรีวิไล จากบ้านนา เป็นกำลังใจ จากบ้านนา ถึงกทม ครับ นี่แหละครับกำลังใจ ที่แท้จริงครับก็คือ แม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับกำลังใจจาก กำลังใจจริงๆนะครับ แฟนยังไม่เท่า ญาติพี่น้องนะครับ แฟนยังไม่เท่าญาติพี่น้อง ถึง เราจะเป็นคนบ้านนอกนะครับแต่ว่า เราก็ ไม่ได้ไปขอให้กินนะครับ ถึงผมจะมาอยู่กรุงเทพนะครับผมก็ไม่ได้ขอให้กิน อ่าพูดง่ายๆไม่มีเงินผมก็ยืมทางบ้านนะครับ ยืมทางบ้านมา มาทำนู่นทำนี่ อ่า บางส่วนแม่ก็ให้นะครับ แต่บางส่วนแม่ก็ให้ยืมนะครับแต่ผมก็ต้องคืนนะครับ ก็มีญาติพี่น้องนี่ครับที่คอย เป็นห่วงนะครับอยู่ทุกวันนี้ เพื่อนๆก็มีบ้างนะครับเพื่อนๆก็มีบ้าง แต่ว่าหลักๆก็คงจะเป็น แม่นะครับ แม่คน แม่ แล้วก็คุณยายนะครับคุณแม่แล้วก็คุณยาย ที่เป็นห่วง ผมอยู่ทุกวันนี้นะครับ เพลงก็รู้สึกว่าจะเล่นติดๆขัดๆนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นมาประมาณ น่าจะ สามปีแล้วครับ ตั้งแต่ผม เริ่ม ทำเพลงนะครับทำเพลง ก็ผมก็ แต่งไว้นะครับแต่งเพลงแต่งเพลงไว้แล้วก็ ก็มีอีกหลายเพลงที่ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่า ไม่มีทุนนะครับไม่มีทุนเพราะว่า มันมาเจอช่วงช่วงที่ว่าเศรษฐกิจแย่ด้วย หาเงินยากผมก็ ต้องหยุดหยุดนะครับแล้วก็มาแม่ไม่สบายด้วยก็เลย เออ ถึงเราจะรักเสียงดนตรีนะครับแต่ว่าเราก็ รักแม่เราเหมือนกันนะครับเราก็รักแม่เราเหมือนกันเราก็ เลยต้อง ทิ้ง เลือกทิ้งอะไรสักอย่างนะครับผมก็เลือกทิ้ง สิ่งที่ผมรัก อีกอย่างนะครับ แต่หลักๆก็ แม่นะครับแม่ที่ คอยห่วงใยคอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับ ทุกวันนี้ แม่ท่านเขาก็ แม่ท่านก็ เป็นห่วงนะครับก็โทรมาเมื่อวานนี้ก็ กำลังจะออกไปทำคลิปครับก็แม่ก็โทรมา มา วิดีโอคอลนะครับให้ดู คุณป้านะครับคุณป้าไม่สบายนะครับก็ ก็มีคุณป้าเนี่ยแหละครับอีกแล้วก็ พี่สาวนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับพี่ชาย หลายๆคนที่เป็นห่วงนะครับก็ ไม่อยากให้เขาห่วงมากนะครับทุกวันนี้ เราอยู่ลำบากยังไงก็ บอกเขาว่าพออยู่ได้นะครับไม่ ไม่อยากรบกวนอะไรมากนะครับ วันนี้ ก็พยายามจะไม่เป็นภาระให้คนอื่นนะครับ เราเป็นภาระ ของตัวเราเองก็พอแล้ว นะครับ จะไปเป็นภาระคนอื่นมากมันก็ไม่ดี ครับ แต่ช่วงนี้แย่ แย่จริงๆครับ ทั้งสถานการณ์โควิด เศรษฐกิจ นักท่องเที่ยวไม่มี คน พูดง่ายๆ ร้านผมลูกค้าหายไปเกินครึ่ง แล้วก็เหลือไม่กี่คนนะครับ ลูกค้าประจำ นะครับ ที่เป็นคนต่างชาติก็จะมีคน เขมรก็มีพม่าก็มีคนลาวก็มีนะครับ ลูกค้าผม แล้วก็คนญี่ปุ่นก็มี นะครับ คนญี่ปุ่นก็มี คนญี่ปุ่นนี่มา เคยมาเหมาของผมทีละ สิบชิ้น สิบกว่าชิ้นก็มีนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตั้งแต่เศรษฐกิจยังไม่แย่นะครับ ตั้งแต่ไม่มีโควิดด้วยนะครับ คนญี่ปุ่นโอ้ยเขามาซื้อ เขาเห็นกระเป๋าเห็นอะไรที่น่าสนใจเขาซื้อไปฝาก ที่ ญาติญาติเขาที่ประเทศเขานะครับ แย่จริงๆครับ ผมตอนนี้แย่จริงยอมรับว่าแย่จริงๆแย่มากๆแย่มากๆแย่แบบที่ ไม่เคยแย่มาก่อนนะครับ แย่แบบที่ ไม่เคยแย่มาก่อน เงิน เงินก็ ค้าขายทุกวันนี้นะครับ เข้าเนื้อตัวเองทุกเดือนตั้งแต่มีโควิดมานะครับ เข้าเนื้อตัวเองทุกเดือน เมื่อก่อนมีเงินเก็บนะครับ มีเงินเก็บสิ้นเดือนมานี่ อ่าก่อนจะสิ้นเดือนน่ะ ลงของลงของเสร็จปุ๊บ เราเอาเงินเข้าธนาคารไว้เลยเมื่อก่อนนะครับ เราเอาเงินเข้าธนาคารไว้เลย แล้วก็มีเงินติดตัวอยู่สองสามร้อย นะครับ แล้วก็ขายเอาค่าห้อง อย่างเงี้ย อ่าขายเอาค่าห้อง ไม่เกินสามวันได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ ทั้งเดือน พูดง่ายๆคือว่ามันไม่ได้ครับ ค่ากินได้แต่ค่ากินทุกวันนี้นะครับ ได้แต่ค่ากิน นี่ผมขาย ถ้า เงินไม่พอค่าห้องหรือว่าค่าอะไรนะครับ ผมก็จะ ยืม ยืมคนทางบ้านนะครับมา มาโปะโปะโปะ ค่าห้องไปนะครับ เพราะว่า ผมไม่เคยค้างไม่เคย อะไรเขาผมก็ไม่อยากจะค้างด้วย แต่ดีตรงที่ว่าถ้า เอาเงินทางบ้านมาเนี่ยมันไม่มีดอกไม่มี ไม่มีดอกเบี้ย นั่นแหละถ้ากู้นอกระบบมันก็ แพงดอกเบี้ยแพง ร้อยละยี่สิบได้มั้ง นี่แหละถ้าผมไม่ได้คนทางบ้านผมแย่แย่แน่ๆนะครับ ไม่ว่า จะช่วงไหนนะครับช่วงที่ผม เคยมีแฟน ก็ได้คนทางบ้านนะครับมา ขอเงินคนทางบ้านขอแม่นะครับไม่ใช่ขอยืมยืมแม่มาลงทุน มาลงทุนแล้วก็ ส่วนนั้นอ่ะ ผมจับได้ว่า แม่ยกให้นะครับแม่ยกให้ ก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะครับแม่ยกให้ ยกให้แล้วผมก็ เอาเรื่องแค่นี้พอครับ เดี๋ยวหาว่าผมเรียกร้องความสนใจอีก ไม่เอาดีกว่า โอเคครับ ก็ นี่แหละครับเรื่องราวของผมที่ ผม ได้ทำคลิปในวันนี้นะครับก็ ก็ยังมีอีกเยอะครับแต่ว่า เอา ตอนนี้เป็นตอนแรกก็แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะ ทำเพลงแต่งเพลงมาแล้วก็มา เล่า ประสบการณ์อะไรอย่างนี้ให้เพื่อนๆฟัง อีกนะครับ มีเยอะครับเรื่องราวของผมตั้งแต่ ตั้งแต่เข้ากรุงเทพมา มีเยอะ อันนี้ไม่ใช่ จุดเริ่มต้นนะครับคลิปนี้ไม่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นนี่คือคลิปที่ว่าผมอยู่ในช่วงวิกฤตจริงๆคือว่า มัน มันถอยทุกอย่างครับตอนนี้มันถอยทุกอย่าง แล้วก็ มีแต่แย่ลงแย่ลงนะครับ ก็เชื่อว่ามันมันก็ไม่ได้เป็นเฉพาะผมคนเดียวนะครับมันก็เป็น ทุกที่ นะครับ แต่ว่า ของใช้นะครับลูกค้าของผมมันหายไปเยอะแต่ของกินอ่ะมันก็พอขายได้นะครับ เขาก็ต้องซื้อกินกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ของผมมันเป็นของใช้ก็เลย จะขายยากหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ว่าของใช้ที่ไม่จำเป็นเขาก็ไม่ซื้อกัน นะครับ อ่าถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่ซื้อแล้วอีกอย่างลูกค้าผมมันก็หายไปเยอะด้วย อย่างลูกค้าคนลาวเนี่ย เคยมาซื้อของวันละสามคนสี่คน ก็หายหมด อ่า อย่างลูกค้าคนพม่า มาซื้อของผมวันละ คนสองคนสามคนสี่คนก็เหมือนกัน ก็แต่ละประเทศก็มาซื้อ มาซื้อ จากรายได้ที่เหลือเก็บนะครับตอนนี้ รายได้ไม่พอจ่ายครับ รายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายนะครับ <coughs> ก็ช็อต ช็อตมานี่ช็อตมา เงินช็อตมาเดือนสองเดือนนี่แหละครับ พูดง่ายๆคือว่า เงินหมื่นห้า ไม่มีประโยชน์หรอกครับเงินหมื่นห้า มาแค่ประทังชีวิต ไปวันๆนะครับ แล้วรอบสองนี่ ไม่มีอะไรมาจุนเจือเลยก็เลย เงินก็ช็อตนะครับช็อตไปดื้อๆเลย นี่ก็ถ้าเงินไม่พอก็ ต้อง หวังพึ่งคนทางบ้านอีกก็ไม่ค่อยอยากจะรบกวนใครแล้วครับผมเป็นคนขี้เกรงใจ แล้วคนไม่เคยเป็นหนี้คน ด้วยถ้าเป็นก็เป็นไม่นานนะครับ ไม่เกิน พูดง่ายๆคือทยอยใช้ไปเรื่อยๆผม ทยอยใช้ไปเรื่อยรู้ว่าตัวเองเป็นหนี้อย่างอื่นทิ้งไปเลยผมจะใช้หนี้ให้หมดก่อน ใช้หนี้ให้หมดให้หมด แล้วก็ ค่อยมาอะไรทีหลังเพราะว่า ถ้าเราใช้หนี้หมดแล้วเวลาเรายืม ยืม เขาคราวหน้าครั้งหน้าใช่ไหมครับ มันก็ยืมง่ายนะครับ เนี่ยตั้งแต่อยู่ในกรุงเทพมาหลายปีมากที่ผมไม่ได้ ตั้งแต่ ยืมแม่มาลงทุนผมไม่ได้ แตะเงินทางบ้าน เลย จนมาถึงช่วงสอง ปีหลังนี่แหละ สองปีสามปีหลังนี่แหละ ผมเริ่มจะ แย่ พูดง่ายๆผมไม่ได้พาดพิงไปถึงใครนะครับ ยุคเนี้ย ยุคยังไงอะ ยุคคนดูแลประเทศยุคเนี้ยอ่ะ พูดง่ายๆแย่จริงๆนะครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับไม่อยาก อะไรใครนะครับก็ เขาก็คงทำเต็มที่แล้วแหละ มันเศรษฐกิจมันแย่ด้วยแล้วก็ภาวะ โควิดนะครับ โควิด โคโรนา ก็ จะลองสู้ไปอีกสัก ระยะนะครับ ถ้าสู้ไหว ก็สู้ต่อ ถ้าสู้ไม่ไหว นี่นะครับ หลังสงกรานต์นี่รู้เลย ถ้าไม่ไหว นะครับก็ ต้องถอยถอยครับ เพราะว่าสู้ต่อไปก็คงจะ ยังไงอะ จะเป็นหนี้เป็นสินไปเปล่าๆนะครับ ก็จะลองอีก ตั้งหนึ่ง นะครับจะลองอีกตั้งหนึ่ง ก็ ไม่รู้จะ ไปถึงไหนนะครับก็ จะสู้ไปนะครับ แต่ตอนนี้กลับบ้านไปก็ มันก็คงจะ ไม่ดีนะครับเพราะว่าในสถานการณ์โควิดมันก็ กลัวเอาเชื้อไปแพร่ที่ หมู่บ้านเราหรือว่าจังหวัดเราหรือว่าอำเภอเรา นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเชื้ออยู่ตรงไหนนะครับก็ กลัว กลัวเกิดไป เข้าห้องน้ำไปอะไร มีคนไปจามไปอะไรเกิดเขาเป็นโควิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ จะแย่นะครับ แต่ว่าคงจะมีมาตรการนะครับแต่ ก็ มันไม่ออกอาการเนาะ มันไม่ออกอาการก็ ต้องระวังแหละ กลับก็กลับไม่ได้ นะครับ กลับกลับได้นั่นแหละครับแต่ว่า มันต้องมีใบรับรองแพทย์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อ ชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ